สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีทุกบอล เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอลนะครับเด้อ สวัสดี ผู้ติดตามนำครับ ตอนนี้ก็อยู่ไอ้ นี่ครับ อยู่สวนไทยพัทยาครับ ก็รอเวลารับกลับแล้วครับนี่ไก่ยังไม่โทรมาอยู่ ก็เลยได้โอกาสถ่ายคลิปจักคลิปเนาะ คนก็หลายอยู่ รถยังเหลือหลายอยู่ รถหลายๆบริษัทนะครับ ที่เขามาวิ่งทั่วอยู่นี่ เบิ่งว่าจิมาตอนไหนบุนี่ นะครับ รอครับรอ ครับก็บรรยากาศค่ำๆครับนี่ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเริ่มมืดแล้วเด้ เริ่มที่มืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว รอเดี๋ยวแขกก็ออกมาละ เริ่มทยอยกันออกมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำ เดี๋ยวไก่กับตัวมาหรอก ครับก็ยังสิล่ะครับชีวิตคนขับรถทัวร์ แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ต้องมาตามที่โปรแกรมเขาแนะนำเขาบอกมานะครับที่เขาซื้อแพ็กเกจมา มื้อนี้ก็มาสวนไทยมาจากกรุงเทพนะครับ ตอนเช้าออกจากโรงแรมเสร็จแล้วก็ไปจิวเวลรี่จิวเวลรี่แล้วก็ ออกมาสวนงูมากินข้าว ก่อนกินข้าวแล้วก็เข้าสวนงู ออกจากสวนงูก็มาถึงนี่ก็สี่โมงแลงพอดีเลยครับมาถึงสวนไทยพัทยานี่ ครับ ก็รอ ไก่เอื้อนนะครับ อันนี้รถทัวร์ก็จอดรอรับแขกคือกันครับคือกับรถผมนี่แหละครับ ก็ หลายคนเนาะหลายคัน แล้วก็เริ่มรับแขกไปออกไปแล้วออกไปตามไปรายการอื่นอีก นะครับ ไปรายการอื่นทำรายการอื่นอีก ผมก็ยังโมโหเลยว่าจะไปไสตอน นี่แหละชีวิตคนขับรถทัวร์มันก็ไปอย่างซี่แหละครับไปเรื่อยๆคือยังรถไถองค์ ไปทำตามโปรแกรมเขาแหละครับ ก็แล้วแต่ทางไกด์เขาจะบอกว่าไปบ่องไหนบ่องไหนนะครับ คนขับรถทัวร์ ก็ถามว่าเมื่อยบ่มันก็เมื่อยครับ เมื่อย นะครับเมื่อยแต่ว่า เพื่อครอบครัวเนาะก็สู้กันไปทุกคนล่ะครับ ก็มันพัฒนาหยังบ่ได้ดอกครับก็พัฒนาได้แต่ ว่าการขับรถนี่นะครับคือเส้นทาง พัฒนาคือเรียนรู้เส้นทางไปทุกหม่องทุกบ่อน ทุกหม่องทุกแจนะครับเส้นทางในกรุงเทพต้องไปให้ถูก เส้นทางพัทยาต้องไปหม่องนั้นหม่องนี้ทุกหม่องครับ ที่ว่าเขาให้เรียนนี่ไปทุกหม่องครับ แล้วแต่เขาสิเรียกแล้วแต่เขาสิใช้เนาะ นี่แหละครับนี่ นี่ก็ออกแล้วครับนี่ ออกแล้ว คนรูปหล่อครับนี่ ไปแล้วครับ ของผมก็ยังบ่เอิ้นอยู่ นี่แหละครับ นี่ก็ไปแคมป์คนงาน ตรงไปนี่ แคมป์คนงานแคมป์ นี่ก็แขกผมนะครับนี่นั่งอยู่นี่บ่ไปไสบ่เอาหยังนี่ นั่งเฝ้าแต่รถ แขก นั่งเฝ้ารถอย่างเดียวเลย บ่ไปไสเลย นี่ก็ฟ้ามืด แน่แล้วนะครับแต่ว่ามันสว่างกับโทรศัพท์เนาะ แต่ว่าถามว่าฟ้ามันมืดแล้วนี่ครับฟ้ามืดแล้ว มืดฟ้ามัวดินแล้วครับ นี่เดี๋ยวก็ไปรับแขกจังซี่แหละครับนี่ ไปจอดรอรับแขกรอรับแขกจังซี่เลย รอรับแขก เดี๋ยวผมก็ไปคือกัน รถ เอ็ม พี ไปจอดรอกันจังซี่แหละครับ แขกก็หลาย นี่ครับรถบัสนี่ก็เริ่มมืดเริ่มมืดแล้วล่ะ ออกไปกับมืดแล้วไปลงเรือเล็กเลยบ่ ตามหลักมันก็ลงเรือเล็กมื้อนี้ละ ลงเรือเล็กแหลมบาลีไฮ อยู่พัทยาล่ะครับ ก็หลายๆคันก็ยังรออยู่นะครับ ข้างหลังก็มีข้างเทิงข้างเทิงนู่นก็ยังมีอยู่เด่นนั่นเห็นขาวๆนั่น โน่นเห็นขาวๆบางปลาเนาะ ก็ยังอยู่อยู่ หลายคันอยู่ครับ รถยังจอดอยู่นี่ ก็เริ่มทยอยออกมากันเรื่อยๆนะครับ จะได้ก็ฝากนั่นเด้อครับเด้อฝากเบิ่งฝากแย่งแหน่ฝาก กดติดตามให้แน่นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์ให้แน่ฝากคอมเมนต์นะครับ ฝากคอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์ถล่มมาโลดครับตอบทุกคอมเมนต์ครับ ฝากคอมเมนต์มาเด้อ นี่แหละครับ บรรยากาศกับชีวิตคนขับรถทัวร์เนาะ มาอยู่จังซี่แล้ว จักกะจิเอิ้นตอนใด เนาะ นี่ก็รอรับ เต็มอยู่ครับประมาณยี่สิบ ขั้นพุ่นละ ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อฝากคอมเมนต์ ให้แน่นะครับฝากคอมเมนต์มาหลายๆนะครับขอฝากนำแน่ครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ซอยเบิงซอยแย่งนะครับฝาก กดติดตามนะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปแรกครับของมือนี้ครับ ก็จะได้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆเงินทองนะครับ กินบ่หมดจกบ่ลงนะครับเด้อ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ